สวัสดีครับผมช่างหนึ่งครับจากตะวันโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนนะครับบางโพสว่างศิลป์นะครับอำเภอเทพสถิตนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับ นี่ก็จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับแล้วก็ เป็นโรงเรียนที่ผมเคยเรียนนะครับ วันนี้ทางร้านเราก็จัดกิจกรรมนะครับดีๆก็อยากจะติดตั้งในส่วนของ ชุดโซลาร์เซลล์นะครับให้กับทางโรงเรียนเพื่อช่วยในส่วนของการ save ค่าไฟในช่วงกลางวันนะครับ ก็นะครับโรงเรียนที่นี่ใช้ค่าไฟอยู่ประมาณ สองถึงสามพัน บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ มอบอุปกรณ์นะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็ตัวอุปกรณ์ชุดไฟต่างๆนะครับมาให้กับทางทางร้านนะครับเราก็ทำการ รื้อนะครับรื้อจากที่เดิมที่ลูกค้านะครับมีการที่จะเปลี่ยนระบบใหม่นะครับก็ แล้วก็รื้อแล้วก็ค่าขนส่งต่างๆนะครับทางร้านก็จัดการให้หมดนะครับเพื่อ เป็นการร่วมทำบุญนะครับอนุโมทนาบุญกับทางโรงเรียนนะครับเพื่อให้เด็กเนี่ยได้ทำได้มี ในส่วนของ เอาค่าเอางบในส่วนของของค่าจ่ายค่าไฟนะครับมาซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนหรือไม่ก็ในส่วนของค่าอาหารกลางวันนะครับ ตรงนี้เพื่อให้เด็กได้ประโยชน์นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของการติดตั้งภายในนะครับเดี๋ยวตามผมมาดูมามามาได้เลยนะครับ เชิญครับผมเชิญ ครับเดี๋ยวเรามาต่อกันด้านในของโรงเรียนนะครับที่นี่ก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาคารอเนกประสงค์นะครับเป็นเหมือนเป็นเด็กพวกเตรียมอนุบาลนะครับที่จะใช้ห้องนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นโรงอาหารโรงกับจัดกิจกรรมนะครับเป็นเวทีเวลามีงานกิจกรรมนะครับต่างๆ ส่วนหลังนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของพวก อาจารย์นะครับเป็นห้องเรียนโสตนะครับพวกที่มีพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับอุปกรณ์สำนักงานอุปกรณ์ที่ใช้ใน ของการ ของผอ.ของครูนะครับเตรียมการเรียนการสอนจะอยู่ที่นี่นะครับ จะมีพวกตู้เย็นต่างๆนะครับอุปกรณ์สำนักงานคอมพิวเตอร์เนาะ น้ำร้อนอะไรต่างๆก็อยู่ในห้องนี้แล้วก็มีห้องพยาบาลนะครับคนเรื่องน้ำเย็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาคารเรียนนะครับของเด็กนะครับอาคารเรียนของเด็ก ก็ส่วนมากก็จะมีครูประมาณ หนึ่งถึงสองคนนะครับอันนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ อาจจะสอนเป็นห้องๆนะครับ มารวมๆกันนะครับ อันนี้ก็ได้มีศิษย์เก่านะครับได้ทำการ รีโนเวทนะครับตอนแรกจะ ชำรุดทรุดโทรมเอ่อ เก่ากว่านี้นะครับชำรุดชำรุดกว่านี้นะครับก็อันนี้ก็มีการรีโนเวทเปลี่ยนหลังคาใหม่นะครับทาทรงทาสีประตูห้องนะครับไม้ทุกอย่างเปลี่ยนหมด อ่า ให้ทางเราเองก็ อยากจะช่วยในส่วนของตัว เรื่องของพลังงานนะครับเพราะเราทำเกี่ยวกับเรื่องพลังงานเนาะทำเรื่องของโซลาร์เซลล์เราก็ ติดโซลาร์เซลล์ให้โรงเรียนซะเพื่อ อ่าส่วนหนึ่งก็คือตอบแทนนะครับโรงเรียนที่เคย